มือปราบหูดำเชื่อพี่สาวน้องชมพู่คือพยานสำคัญ รอจิ๊กซอว์จับคนร้าย ยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ผ่านมา 59 วันแล้ว ยังไม่มีการออกหมายจับคนร้ายในขณะที่คนในครอบครัวออกมาเปิดเผยว่าสงสัยกันเองจนกลายเป็นรอยร้าว ทั้งนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือมือปราบหูดำร่วมวิเคราะห์เกี่ยวกับการให้ปากคำของคนในครอบครัวผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญว่ามีน้ำหนักต่อคดีหรือไม่ โดยพลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นเชื่อว่าต้องมีคนพาไปแน่ๆ และเชื่อได้ว่าอาจจะเป็นคนในพื้นที่และเป็นคนที่สนิทสนม ซึ่งการตั้งข้อสงสัยว่าเป็นกลุ่มคนใกล้ชิด อาทิ พ่อแม่ ลุงพล ตรงนี้ตำรวจก็อาจจะคิด แต่ยังไม่ทำอะไร เพราะต้องสืบประเด็นอื่นด้วย โดยยึดหลักพยานบุคคลพยานแวดล้อมรวมถึง DNA พลตำรวจตรีวิชัยชี้แจงถึงการ ให้การในแต่ละครั้งไม่ตรงกันว่า การให้การในแต่ละครั้งถึงแม้ไม่ตรงกัน ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนร้าย เพราะเป็นเรื่องของการลำดับคำพูด อีกทั้งหากเป็นชาวบ้าน ก็ยิ่งมีสิทธิ์ให้การไม่ตรงกันได้ แต่ตำรวจมีเทคนิคในการพิจารณาคำให้การว่า คำให้การไหนจริงหรือถูกต้อง เนื่องจากต้องวิเคราะห์จากพยาน ซึ่งตำรวจก็เจอแบบนี้ในหลายคดีและบ่อยมาก ส่วนตัวเชื่อว่าคดีนี้แคบลงแล้วและเชื่อว่าตำรวจมีคนต้องสงสัย แต่จะหาจิ๊กซอว์ตัวไหนมาเชื่อมโยงให้ได้เท่านั้นเอง เมื่อถามว่าการตั้งข้อสงสัยของทั้งสองฝ่ายนั้นมีผลต่อการวิเคราะห์หาหลักฐานว่าทำไมต้องสงสัยลุงพล เพราะเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่ทำให้สงสัยได้ ขณะที่ลุงพลที่สงสัยพ่อแม่ทำให้ต้องปิดบัง ซึ่งความสงสัยตรงนี้จะสามารถทำให้ตำรวจ นำมาต่อจิ๊กซอว์ในคดีนี้ได้ ซึ่งคนนอกอาจจะไม่รู้ ซึ่งคนในครอบครัวเท่านั้นถึงจะรู้ว่าพฤติกรรมของคนในครอบครัวที่แสดงต่อน้องชมพู่เป็นอย่างไร เมื่อถามว่าตอนนี้ตำรวจพอจะรู้แล้วไหม ตนเชื่อว่ารู้ แต่จิ๊กซอว์ที่จะต่อมาดำเนินคดีได้คือสำคัญ ดังนั้นจึงต้องหาพยานหลักฐานตรงนี้ ซึ่งตนเชื่อว่าสดิ้งคือพยานสำคัญ โดยเชื่อว่าเด็กจะโกหกไม่ค่อยเป็น แต่วิธีการจะสอบให้รู้จักสดิ้งได้อย่างไรนั้นสำคัญ นอกจากนี้ส่วนตัวยังเชื่อว่าคดีนี้คนร้ายไม่ได้ก่อเหตุในจุดที่พบศพน้องชมพู่ แต่เป็นการเสียชีวิตจากที่อื่นแล้วนำมาวางไว้ เพราะที่เกิดเหตุเรียบร้อยมาก อาจจะทำเพื่ออำพรางหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องหาว่าเป็นใครหรือกลุ่มใดที่ทำให้พลาดจนน้องชมพู่เสียชีวิต แล้วเอาไปวางไว้ในจุดดังกล่าว ซึ่งต้องไปสืบหาดู สองมือปราบเปิดเบื้องลึกลุงกับแม่ชมพู่แฉกันยับ งานนี้ใกล้เอ็นเกม คนผิดมีแค่หนึ่ง เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เจ้าของฉายา มือปราบหูดำ เปิดเผยว่าการออกมาเคลื่อนไหวของนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่ ที่มีการตั้งข้อสงสัย ตัวลุงพลเกี่ยวกับการเดินทางจากบ้านไปรับพระ ซึ่งมีเวลาที่หายไป และลุงพลได้โต้กลับนางสาวิตรีเกี่ยวกับข้อสงสัยเรื่องไม่ขึ้นไปหาศพลูกบนเขาภูเหล็กไฟวันที่เจอศพ รวมถึงเร่งรัดการเผาศพลูกนั้นในมุมของการทำงานของตำรวจ ถือว่าเป็นผลดีที่สามารถจำกัดวงแคบลงและสามารถตามหาตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้น เพราะเนื่องจากมีคนออกมาแสดงตัวเหมือนลักษณะร้อนตัว เพราะกลัวว่าจะถูกจับ ทำให้ต้องออกมาปัดโยนความผิดไปที่คนอื่น หรือการเปิดประเด็นเปลี่ยนความสงสัยไปที่คนอื่น ดังนั้นตำรวจสามารถจับพิรุธและทำงานง่ายมากขึ้น โดยการนั่งจับผิดการสงสัยของสองฝ่าย แล้วหาพิรุธจุดเชื่อมโยงว่ามีมูลความจริงมากน้อยเพียงใด จากนั้นเพียงแค่หาพยานหลักฐานเพิ่ม ก็จะสามารถชี้ชัดตัวคนร้ายได้ โดยขณะนี้ตนเชื่อว่าเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดอาจจะเป็นคนร้าย ไม่ว่าจะเป็นพ่อและแม่หรือคนในครอบครัวของน้องชมพู่ก็เป็นได้ ขณะนี้ตำรวจก็ต้องหาพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคล พยานนิติวิทยาศาสตร์ หลักฐานจากการสอบปากคำที่จะมุ่งหาความจริงไปถึงตัวผู้ร้าย แต่ทางนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าตำรวจจะตัดผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆก่อนหน้าออกไป โดยจะต้องมีการเชื่อมโยงความเกี่ยวข้องและพยานหลักฐานตามวิธีการของตำรวจ แต่เพียงแต่อาจจะจำกัดได้แคบมากขึ้น และจะต้องดำเนินการสอบสวนต่อไป อย่างไรก็ตามหากมีข้อพิรุธมากเท่าไหร่ เปิดประเด็นใหม่หรือความสงสัยมากเท่าไหร่ ก็จะสามารถสนับสนุนการทำงานให้มีความแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น โดยหลังจากที่ทราบพิรุธแล้ว เพียงตำรวจนำทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จ เพียงเท่านั้นก็จะได้ข้อเท็จจริงว่าอะไรโกหก หรืออะไรคือความจริง ซึ่งตำรวจมีอำนาจหน้าที่ที่จะเชิญผู้ต้องสงสัยเข้าเครื่องจับเท็จได้ พันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธร จังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าการออกมาทะเลาะกันเองระหว่างพ่อแม่น้องชมพู่กับลุงพล เป็นผลดีกับตำรวจ เหมือนต่างคนต่างสาดโคลนเข้าหากัน คนที่บริสุทธิ์ต่างต้องหาพยานบุคคล ประจักษ์พยาน และพยานแวดล้อมเพื่อพิสูจน์ตัวเอง นับว่าเป็นผลดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คิดว่าตอนนี้คดีเดินทางมาถึงทางตัน ชาวบ้านและในละแวกที่เกิดเหตุ หากใครมีหลักฐานอะไร สาวถึงตัวคนร้ายได้ ให้หาทางติดต่อกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คิดว่าคนร้ายน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตำรวจสาวใกล้ถึงตัวแล้ว อยากให้มีความเป็นมนุษย์ออกมารับผิด ความจริงก็เป็นความจริง เพราะหนีไม่พ้น คิดว่าตำรวจรู้ว่าใครเป็นคนร้าย และทำอะไรกันอยู่ เชื่อว่าเวรกรรมตามทัน คนร้ายหนีเวรกรรมไม่พ้น หนีความจริงไม่พ้น ออกมาพูดความจริงคนจะให้อภัย เพราะชาวกกอก ชาวมุกดาหารเสียหายเชื่อว่า คุณอาจจะโกหกคนอื่นได้ แต่จิตใจพวกคุณ คุณรู้ว่าทำอะไรกันอยู่ ออกมาพูดความจริงทุกคนจะให้อภัย โทษหนักจะได้เป็นเบา ชาวเน็ตจับผิดแม่น้องชมพู่ ดูว่าพิรุธมีอะไรบ้าง โดยประชาชนส่วนใหญ่ได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางทวิตเตอร์กันว่า ตลกแม่น้องชมพู่ ตอนแรกๆนางบอกว่าถ้าเป็นลุงพลจริงนางจะไม่โกรธเลย เพราะเป็นญาติเราเอง แต่ตอนนี้นางบอกว่าสงสัยลุงพลที่สุด อ้าว แล้วตอนลูกคุณตาย คุณให้ลุงพลขึ้นเขาไปรับศพ ส่งศพไปชันสูตร ไปรับศพกลับมาทำพิธีก็ลุงพลทั้งหมด โป๊ะละจ้า แม่คนเขาดูออกกันละจ้า รีบเผาศพอะไรเบอร์นั้น แฮชแท็กน้องชมพู่ ทำไมกระแสสังคมย้อนมาที่พ่อแม่ ก็วันขึ้นเขาแม่บอกเหนื่อยเลยไม่อยากขึ้น แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ว่าจะเหนื่อยยังไงก็ต้องกัดฟันเพื่อลูก แต่ทั้งสองคนไม่ฮึดเลย แล้วเรื่องรีบเผาศพอีก ล่าสุดบอกก็อยากรู้ตัวเหมือนกัน แต่รีบเผาศพ เผาเสื้อผ้า นี่หรอวิสัยคนอยากจะตามหาคนร้าย แป๊บๆนะตอนประมาณ 20:40 น.ช่องอมรินทร์ตอนที่เอาลุงพลมา vs แม่ และลุงพล ถามทำไมแม่ไม่ขึ้นเขา คำตอบที่แม่ตอบนักข่าวพูดคือทำนองว่าลูกเสียชีวิตจะขึ้นไปได้ยังไง แป๊บนะคะแม่คือตอนนั้นเขาบอกกันว่าเจอน้องแต่ไม่ได้บอกว่าน้องเสียนะคะ คือนักข่าวพูดงงหรือเรางงเอง นักข่าวถามว่าทำไมแม่รีบเผาเสื้อผ้ากับศพลูกทั้งที่ผลชันสูตรยังไม่ออก แม่ก็บอกว่าก็ลูกไม่ได้โดนข่มขืนไม่ได้โดนทำร้ายร่างกาย ก็แบบเอ๊ะผลยังไม่ออกแล้วรู้ได้ยังไง พอมาให้สัมภาษณ์อีกทีก็บอกว่าเผาตอนผลออกแล้ว งงมาก น้องชมพู่หมอปลาจะประกันลุงถ้าลุงพลโดนจับ หมอปลาบอกลุงพลคือหน้าเดียวตอแหลใครไม่เป็น ไม่เหมือนใครบางคนที่มีหลายหน้า ถ้าสังเกตคนในบ้านนั้นคนไทย 90% ก็รู้ว่าใคร แต่ขอไม่ปลักปำ เพราะเห็นกันอยู่ว่าใครร้อนตัว เพราะผมช่วยเหลือคนดี สงสารคนในหมู่บ้านมาก ชอบมากๆเต็ม10ไปเลย หมอปลาบอกคนไทย 90% ดูออกว่าใครดูมีพิรุธสุดๆ ชอบมากค่ะ ทุกคนรู้ค่ะ มันมีอยู่ตัวเดียว #น้องชมพู่ ดูการสัมภาษณ์วันนี้แล้วแตกหัก เพพังมากอะ ลุงพลแกคงเหลืออด เพราะขาอีกข้างก็คือในคุกแล้ว ตอนนี้คือฝากบอกนักข่าวว่า ผมก็อยากจะถามแม่ชมพู่เหมือนกัน จะรีบเผาทำไม แม้แต่ไปล้างหน้าศพลูกครั้งสุดท้าย เขาก็ไม่อยากจะไป ฉันร้องซีดเลย มหากาพย์คดีน้องชมพู่ ฉันว่าคนที่รับกรรมคือชาวบ้านว่ะ ไม่เป็นอันทำอะไร ไม่เป็นอันกินอันนอน ขยับนิดหน่อยก็ถูกเป็นผู้ต้องสงสัย จากครอบครัวเดียว ทำให้คนอีกหลายครอบครัวเขาเดือดร้อน วันที่จะเอาน้องไปผ่าที่กรุงเทพ พ่อแม่เขามาปลุกผมที่นอนอยู่ให้พาน้องไป เขาบอกไม่ว่างทั้งพ่อทั้งแม่ ผมก็ไปให้เพราะชมพู่เป็นหลานผม อารมณ์มาเต็ม ฟาดได้ฟาดไปเลยลุง #น้องชมพู่ คุณแม่ตอบข้อสงสัยของชาวโซเชียลว่าทำไมถึงไม่ขึ้นไปภูเขาเหล็กไฟ คุณแม่บอกว่าไม่กล้าขึ้นเพราะลูกตายทำใจไม่ได้ แต่ตอนนั้นยังไม่มีการยืนยันว่าน้องตายย้อนแย้ง คุณแม่ย้อนแย้ง คดีน้องชมพู่เคยดูข่าวจากช่องช่องหนึ่ง มีป้าในหมู่บ้านบอกว่าป้าขายวัวไปแล้วตัวหนึ่งเพราะป้าไม่กล้าไปทำงาน ถ้าจะออกจากหมู่บ้านไปทำงานก็กลัวจะโดนสงสัย เอาจริงๆนะ คนในหมู่บ้านโคตรจะเดือดร้อนอะ ตอนนี้ไม่เป็นอันทำมาหากินแล้ว เพราะกลัวจะโดนสงสัย คุณว่าจบคดีน้องชาวบ้านในหมู่บ้านจะเหลืออะไรแดกไหมเนี่ย พ่อแม่ชมพู่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ถ้าไม่พร้อมอย่ามีลูก ตั้งแต่น้องหายจนเจอศพ เราไม่เคยเห็นเขากระดิกทำอะไรเพื่อลูกตัวเองเลย วันๆเอาแต่นั่งสัมภาษณ์แล้วก็สงสัยคนนู้นคนนี้ เป็นคนที่แย่มากๆ เราขอย้ายบ้านหนีค่ะ ถ้าอยู่แถวนั้น ข่าวมันจับคนร้ายไม่ได้สักที เพราะคนร้ายก็คือคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ สงสัยแม่มาตั้งนานแล้วนะ เวลาใครมีอะไรก็แบบเฉยชาใส่โทษคนนู้นคนนี้ คือไม่ได้ดูตัวเองอะ แล้วคือไม่เข้าใจเหมือนปั่นประสาทนักข่าวกัน เจอคนเขียนจดหมายบ้าง เจอคนทักเจอของเล่นเจอนู่นเจอนี่ แต่ทำไมไม่เจอคนร้ายสักที แล้วแต่ละคนบอก เจอถ้าเจอนี่มีหรือที่ต้องรีบทำลายหลักฐาน ตลกอะดูออกว่ากำลังปั่นหัวนักข่าวอยู่ จริงคิดเหมือนเขาเลย เอาจริงๆสงสัยมาได้สักพักละ คือมันไม่น่าจะหาตัวคนทำยาก นานยืดยาวขนาดนี้นอกจากเป็นคนในจริงๆแหละ ที่ทำเล่นทำลายหลักฐานทุกอย่างไปหมดแล้ว เสื้อผงเสื้อผ้าศพรีบเผาคือตามอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปเนาะ